ครับวันนี้ก็เป็นวันเปิดหลักสูตรนะครับ ผู้นำธุรกิจไทยตะวันออกกลางระดับสูงนะครับ ก็ จะเป็นหลักสูตร อีกหลักสูตรหนึ่งที่เป็นช่องทางใหม่สำหรับผู้ที่สนใจในการนำ Product สินค้าไปค้าขายกับทางตะวันออกกลางนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ยอมรับหรือที่รับรู้กันโดยทั่วไปว่าทางตะวันออกกลางเป็นตลาดที่มีศักยภาพ ที่ดีอีกตลาดหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากที่เรา เคยรู้กันว่าทั้งจีนทั้งยุโรปทั้งอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีก channel หนึ่งช่องทาง ซึ่งทางหลักสูตรเนี่ยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับของทางตะวันออกกลางก็เลยได้จัดอบรมหลักสูตรนี้ขึ้นมาครับ เพื่อเป็นการสร้างนักธุรกิจไทย ให้ไปมีการค้าที่ต่างประเทศได้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นหลาย part แต่ part แรกก็คือ จะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมหรือวัฒนธรรมของเขา คือการที่เราจะไปค้าขายกับเขาอ่ะเบื้องต้นเราต้องรู้ก่อนว่า วัฒนธรรมของทางตะวันออกกลางเนี่ยเขามีอย่างไรบ้าง ก็จะเป็นการเรียนรู้ ในส่วนที่ 2 หลังจากนั้นปุ๊บก็จะเป็นตัว Product สินค้าที่เรา จะนำไปขายเนี่ยแน่นอนก็จะต้องเป็นมีฮาลาลนะฮะ อันที่ 3 ก็คือเราต้องเรียนรู้ว่า Product เนี่ย นอกจากจะมีฮาลาลแล้วเราต้องเรียนรู้ว่าเขาต้องการอะไรในประเทศเขา เราก็จะมีสุดท้ายคือ matching ธุรกิจ ระหว่างธุรกิจของเรากับทางซาอุดีหรือทางตะวันออกกลางนะครับ เอาของเราเนี่ยไปขายที่นู่น ให้เกิด มีการขายสินค้าจริงติดต่อธุรกิจจริง ให้เกิดประสบผลสำเร็จจริงทางด้านการขายครับ ประมาณ 4 เดือน 4 เดือน
4 เดือนก็คือจบประมาณ
เริ่ม
เริ่ม
เริ่มคือพฤศจิกาเนี่ยฮะ
ก็ไปจบประมาณกุมภา
ใช่ครับประมาณนั้น ซึ่งในหลักสูตรเนี้ยก็จะมีการที่ว่าพา ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยไป ดูงานที่ต่างประเทศ แล้วก็พบ ผู้ซื้อผู้ขายนะครับ มีการขายจริงเลยนะฮะกับทางประเทศซาอุหรือกาตาร์บาเลนที่เราจะพาไปออกบูธอยู่ที่นั่นนะฮะก็จะมีการที่ว่าแตกต่างจาก หลักสูตรอื่น เพราะหลักสูตรอื่นอาจจะอบรมแล้วก็จบ แยกย้าย แต่ของเราเนี่ย มีการซื้อขายจริงคือพาไปดูงานจริง พบผู้ซื้อผู้ขายกันจริงนำของ product ของเราเนี่ยนะที่มาเรียนเนี่ยไปวางขายที่ห้างจริงทุกอย่าง ก็จะเป็นแตกต่างจากหลักสูตรอื่นที่เห็น ในปัจจุบันวิทยากรก็จะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากหลาย ๆ ทั้งภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นทางรัฐบาลหรือทางเอกชน ก็จะเป็นผู้บริหารระดับสูงที่มีประสบการณ์ อย่างวันนี้ก็เรียนเชิญท่านประดาบพิบูลสงคราม มาให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับทางด้าน ตะวันออกกลางเขามีขนบธรรมเนียมอะไรเป็นยังไงบ้างนะฮะนอกจากนั้นก็จะมีอย่างเช่น คุณนิติภูมินวรัตน์ซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญหลายประเทศ โดยเฉพาะตอนออกกลาง วันนี้ก็จะมาเป็นวิทยากรบรรยาย หรือแม้กระทั่งวันนี้ประธานเปิดงานก็เป็นอดีตประธาน Exim Bank ท่านประกรณ์มาลากุลณอยุธยา ท่านก็ มากล่าวเปิดงานให้อะไรให้ คือทั้งเราเนี่ยหลักสูตรเนี้ย จะสอนทุกอย่างเลย แม้กระทั่งการเขียนแผนธุรกิจต่างๆ มี Product ยังขาดเงินทุนไม่พอต้องติดต่อแบงก์ยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็จะครบถ้วน นะฮะที่ เราวางไว้นี่คือ เบื้องต้นคือได้รับการตอบรับที่ดี แล้วก็เป็น matching ธุรกิจเราก็มีค่าวัด KPI ของเราเหมือนกันนะฮะก็คาดว่า ผู้ที่เข้ารับการอบรมเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเขาให้ความสนใจที่เข้ามาอบรมหลักสูตรนี้ ก็ ถือว่าเป็นต้นทุนที่ดีอยู่ละ ฉะนั้นคือ เราก็พยายามจะคัดเลือก คู่ค้าที่นู่นให้ ก็คิดว่าการประสบความสำเร็จหรือไม่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็น ดีฮะแนวโน้มที่ดี